สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับอยู่ข้างๆโลตัสศรีสะเกษครับวันนี้จะมา รีวิวหมูย่างเกาหลีหรือว่าหมูกระทะนะครับ ร้านร้อยแก้วนะครับนี่ร้อยแก้วนะครับ ร้านตั้งอยู่ถนน อุบลศรีสะเกษหรือว่าศรีสะเกษอุบลนะครับ ขาออกนะครับ อยู่ฝั่งเดียวกันกับห้างโลตัสศรีสะเกษนะครับ นี่คือบรรยากาศ ภายในร้านนะครับของร้อยแก้วหมูกระทะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่น่ากินน่าทานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผักฟรีนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องชั่งกิโลนะครับ ที่นี่เป็นแบบชั่งกิโลนะครับ นี่ฟรีนะครับ มีผักบุ้งนะครับ แล้วก็ ข้าวโพดนะครับคุณผู้ชมมีแตงโมฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมโอ้โห ปึ๊บเดี๋ยวเปิดดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นี่ก็มีอาหารมากมายหลากหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกท่านดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาหมึกนะครับ แล้วก็หมูสามชั้นแล้วก็ตับนะครับ มี ปลานะครับ มีหลายๆสิ่งหลาย ๆ อย่างเลยนะครับที่นี่ครับ นี่คือร้านร้อยแก้วหมูกระทะนะครับ สาขา ถนนศรีสะเกษอุบลข้างๆกับห้างโลตัสศรีสะเกษนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ